ครับ
นะ ลานของพี่จะอยู่ละแวกนี้
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้
ครับ
นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยถูกไหม
ครับ
ประมาณนี้ แต่จุดที่เราพบตัวของคนเมื่อวานเนี่ยเขาแจ้งมาอยู่ประมาณนี้
อืม
ตรงโค้ง
อืม
เนี่ยประมาณนี้
เราก็บินเฉียดเหมือนเมื่อวาน
ละแวกนี้นะพี่แต่ตอนนี้นะครับพี่
อ๋อเราบินอยู่ระยะนี้
ผมเพิ่งวางสายกับทหารกะเหรี่ยงเมื่อกี้บอกว่าจะมีขึ้นบินอย่างเงี้ยเขาก็บอกเขาทราบไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวปืนเขาจะไม่มีอะไรแต่พี่อย่าพยายามบินข้ามตัดตรงนี้
ลำน้ำเมย
อ๋อนี่เป็นน้ำมือ
นี่แม่น้ำเมย
น้ำเมยนะ
เรา
นี่แม่น้ำเมยทั้งหมดพี่ขึ้นไปข้างบนพี่จะเห็นเป็นอย่างเงี้ย
ให้เราบินล็อกคอฝั่งเราได้
พี่ก็บินประมาณเนี้ย ไล่พี่สามารถบินไปสะพานสองนี้ได้นะ
ครับ
แล้วก็บินไปนี้ได้เลาะไปนี้ได้
เลาะของเราฝั่งเรานะ
เลาะของเราฝั่งเรานี่แหละ
ครับ
นะครับจุดที่เขาพบตัวคาดว่าจะอยู่ละแวกนี้
อืม
แต่นั้นมันจะมีทางที่พี่เห็นนี่แหละมันก็จะไปเดินได้ทั้งหมด
ครับ
พี่อย่าบินข้าม
อย่าบินข้ามน้ำอย่าง
ข้ามลำน้ำเมย
แม่น้ำเลยเด็ดขาดแต่พี่สามารถบินลาดตระเวนให้ผมได้ดูฝั่งนี้ได้
เดียว
นะ
ครับครับ
วันนี้พอหลังจากนี้แล้วเดี๋ยวผมประชุมกันเสร็จผมก็จะแบ่งภารกิจก็คือ ทีมหนึ่งอาจจะต้องไปตามเลาะตามแม่น้ำในเดิน survey ไป นะครับอีกทีมหนึ่งก็อาจจะต้องเลาะแม่น้ำตาม survey จนนี้จนไปจนถึงสะพานที่หนึ่ง สะพานที่หนึ่งคือสะพานนี้นี่คือสะพานหนึ่ง ไอ้จุดนี้คือสะพานที่สองที่อยู่
ครับ
ที่เราเห็นคือเมื่อวานไม่เห็นเนาะอันนี้ถูกไหมที่พี่พูดที่ถูกจริงเนาะ นี่คือสะพานสองที่เราจะข้ามเนี่ย
สะพานหนึ่ง
เอาเว้ย อันนี้
มันมีเป้าหมายคือ ถ้าแนวแม่น้ำอย่างเดียวเนี่ยมันจะมีอยู่ที่หนึ่งตรงที่70 ไร่ที่มัน เป็นเขตของเขาอยู่ประมาณนั้น
No Man's Land ใช่ไหม
ใช่ใช่ประมาณ
โอ้ยอันนี้ไม่ใช่เราก็ไม่ต้องบินฝั่งนี้เราก็บินเฉพาะทางซ้ายนี่แหละ ดีไหมอะไรพี่
ได้
เพราะว่า
ทีนี้
ที่พี่บินมากี่ลำตอนนี้สี่ลำใช่ไหม
ตอนนี้สี่เครื่องสี่เช้า
เกียร์อยากอะไรเพิ่มเติม
ตรงริมน้ำเนี่ยมันค่อนข้างจะ ลึกสลิ่มหน่อยครับพี่ถึงเราบินเฉียดอย่างเงี้ยพี่เขาก็ไม่สามารถที่จะมองเฉียงไปแล้วก็จะเห็นขอบ ริมน้ำได้ ก็ ลองแต่ว่าผม
แต่เราก็ต้องใช้คนเดิน
ครับ อาจจะเป็นแบบพี่ลองลาดตระเวนดูให้หน่อย สวยนะครับ ใกล้ที่สุดแต่ว่าถ้าอยู่เบื้องสูงหน่อยก็ผมก็ไม่รู้ว่า
ครับ
บินจะเป็นยังไงนะแต่ทีนี้ก็จะมีพวก บ้านคนบ้างอะไรบ้าง อยู่เยอะอยู่เหมือนกันจะดิ่งใช่ไหม
สมมติถ้าอย่างเงี้ยถ้าเรามีคนเดินไล่ด้วยแล้วเราพวกผมบินคุมเอาสมมติถ้าเขา คนเดินไล่ทางนี้ถ้าเขาวิ่งออกทางเนี้ยเราจะมองเห็นเราจะ
อ่า
เดี๋ยวเราต้องรอหลังจากที่พวกเรา
กันได้ช่วยได้
กลับมาคือหลัง10 โมงอ่ะผมจะพร้อมเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
อืม
ผมวางกำลัง หลายจุด
ครับ
เขาเพิ่งเลิกกันตอนตี 5นี่เอง
อ๋อ
นะเขาให้เขานอน นอนสักพักนึงผมนัดเขา9 โมง พี่ นะ ส่วนอีกลำพี่สามารถบินได้เหมือนเดิม
ครับบินวนไล่ไล่ดูมัน
ในพื้นที่ปฏิบัติการของพี่เนี่ย ตรงนี้เหมือนเดิมพี่สามารถดูได้ผม
ก็แยกแยกกันดู เดี๋ยว
ถ้าสมมติน้ำมันไม่พอพี่โทรศัพท์แจ้งผมมา
ผม เดี๋ยวไปกันสองคน
ตอนนี้เราจัดให้ 40 ที่แล้ว
เดี๋ยวพวกพี่ก็บินอยู่แถวไล่วนแถวนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไปแถวประมาณแถวนี้
ครับ
ฝนตกพี่ไม่ต้องบินนะ
ครับ
มันบินไม่ได้อยู่แล้วครับ
ไม่บินแน่นอนครับ <laughs> ลมเปียก
คือตอนเนี้ยไอ้รันเวย์ของพี่ผมให้สปเขาจัดสายตรวจไปวางกรวยให้ละ10 ล้อวันนี้มันจะเยอะแต่ผมก็จะกันทางเข้าทางออกไม่ให้เขา
อืมครับ
ให้ ส่วนการประสานงานหอวิทยุการบินผมประสานให้แล้วพี่จะบินกี่โมงพี่บอกผม
ครับ
แจ้งเข้าไปอย่างดี ในพื้นที่ของพี่ก็ จะอยู่ละแวกนี้ริมแม่น้ำเมยทั้งหมดแต่พี่อย่าข้ามไปฝั่งโน้นเลย ผมว่าพี่บินได้แค่นี้คงพอแล้วล่ะ
ครับครับ
บ้านเนี่ยบ้านวังตะเคียนนี่แหละ
ครับ
พอละ เพราะฉะนั้นเราพบตัวเขานั่นนี่ ส่วนข้างล่างก็จะมีชุดสุนัขสงครามเขาก็จะเข้าไปดู จุดที่พบ แต่ถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงผมจะโทรประสานทางโทรศัพท์ที่ อย่างนั้นเนาะ คุณสังคมมีอะไรเพิ่มเติมคุยไหมให้ผู้กำกับ
ก็ผมขอบคุณมาก
ที่ นะครับ
ครับผม
ที่มาช่วยขออนุญาตนะครับ
ได้เลย
ไอ้ ตรงที่ อันนี้คือตรงที่เราเจอไอ้คนที่วิ่งใช่ไหมครับ
อืม
จุดนั้นเนี่ย แล้วก็ เดี๋ยวผมก็ไล่ ส่วนตรงเนี้ย มันมองไปทางฝั่งเนี้ย ถ้าภารกิจตรงนี้มันแทบจะ เคลียร์หมดแล้วถูกไหมครับถ้าพี่มีเวลาพี่ข้ามฝั่งมาทางสนามบินนี้ได้ไหม
เราจะ
บริเวณเนี้ยอยาก
ไกลไหม
มันเราไปได้แต่เครื่องบินเขาจะขึ้นเวลาไหนอะไรแค่นี้
มัน จะไปบินหัวสนามบินเราไม่รู้เวลาเครื่องขึ้นลงเวลาไหน
ไม่ได้
อืม
จาก
อันตราย
หลักอยากให้ดูยังไง
มันก็จะ อยากให้ดูตรงนี้ช่วงนี้เหมือนกัน
อืม อันนี้ต้องขอ
มันจะมีใบพัดถนนสร้างใหม่
เรายังไม่เคยข้ามฝั่งเลยนะ
ครับ
อันนี้เราบินไปได้แต่ตอนนี้ต้องสนามบินเขาจะอนุญาต
มันใกล้แอเรียบินเพราะว่า เครื่องเวลาขึ้นปุ๊บโดยมากเขาจะขึ้นนี่แล้วก็ฟ้าแล้วก็หัก
ขึ้นมาตรงนี้
เราจะไปขวางเขาหรือเปล่า
ไม่ของเราจะขึ้นนี้ของเขานี่ก็จะขึ้นมาฝั่งนี้อย่างนี้พี่
ครับครับ ครับ
หรือถ้าลมเปลี่ยนก็ขึ้น
ครับ
อืม
เครื่องบินส่วนใหญ่จะมาปุ๊บเขาจะวนขวา
ส่วนใหญ่จะขึ้นมาเนี่ยครับผม
อย่างนี้
ครับเขาจะวนขวา
อืม
ดาวินขวา
ก็มีเครื่องสูงตรงนี้
อันนี้ถ้าเขา
ตรงนี้เป็นถนนบายพาสที่สร้างใหม่รถไม่ค่อย เยอะมากเป็นรันเวย์ได้
อ่า อ๋อถ้าเราไปขึ้นตรงนู้นน่ะได้ใช่ไหมครับ
อ๋อถ้าได้งั้นเดี๋ยวขยับรถไปขึ้นนู้นเลยจะ
ต้องไปขึ้นนู่นด้วย
ถ้า
ดีกว่า
อย่างนั้นน่าจะต้องเป็น
ดีกว่าเราไปบินตัดสนามบิน
ถ้าอย่างนั้นน่าจะเป็นช่วงบ่าย
ช่วงบ่าย
ครับ
อย่างนี้ดีกว่า
หลังจาก
ถ้าลองดูสิ
จบตรงนี้ก่อน
ขอว่าเช้านี้พี่ไปดูว่าหลัง10 โมงพี่ก็บินได้เลย ละแวกนี้ทั้งหมดกับสะพานสองนี่นะ ตรงนี้ AO พี่บินตรงนี้ละแวกนี้
ครับ
เอาแค่นี้พอ
ได้พี่
อย่าข้ามน้ำนี่นะ
ได้ครับ
ก็ไม่ไปแล้วเมื่อวานนี้เห็นโมงหมด
เห็นไหม
เห็นหมดครับเห็นเป็นอะไรหมดทุกอย่าง
วันนี้อากาศน่าจะดีนะถ้าฝนไม่ตก
อาหารเดี๋ยวผมมีข้าวกลางวันที่อยู่ตรงไหนผมแจ้งผมมาเดี๋ยวผมเอาไปส่งให้ก็ได้หรือพี่จะมารับที่นี่ได้ทั้งสองอย่าง